สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับพวกเราช่อง HAZAER อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น HAZAER อี พี ที่ อุรำคาญไก่มาก HAZAER อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะครับวันนี้เราก็มีเกมมาเล่นก็คือเกมปิดตานะครับปิดตาปาไข่ กติกาของเราก็คือ อ่า โอน้อยออกนะครับหาคนที่ไม่เหมือนเพื่อนแล้วเราก็จะปิดตาแล้วก็คนที่ไม่ได้ปิดตาก็เอาไก่ไก่เนี่ย เอาใส่เท้านะครับเอาใส่เท้าแล้วก็เดินหลบ แล้วคนที่ปิดตาก็บอกสั่งให้หยุดหยุดปุ๊บ คนที่เดินก็หยุดแล้วก็เอาไข่ปลาใครโดนไข่ก็มาเป็นคนปิดตา มาโอ้ยอ๋อ อ๋อเลยล่ะตาแปะ แปะ
เอาก่อนเลยคนแรก
อ่ะปิดตา
เปิดด้วยประธาน
ผมเป็นนะครับตานี้ผมเป็นหนอนนะ
แถวบ้านเรียกหนอน
โอ้ ออกมาเลย เอาออกมาเลยก่อน
มันเดี๋ยวคนเป็นนี่มันต้องทำโทษจังไดเนี่ย
นะ
เออต้องมีตำรวจด้วย
มันต้องมีบู้บ่มีแนวทำโทษเนาะ
เอาเอาสิ ถ้า
อืม
ให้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 โอกาสสามหน่วยถ้าภายในสามหน่วยโยนมาถือต้องยืนนิ่งๆและให้ซุ่มที่ปิดตาเนี่ยโยนอัดโตผู้ละหน่วย กระสุนก่อน นี่คือกระสุนของเรานะครับอย่าด่ามาเด้อว่าเอาใครมาโยนเหรียญนะครับมันเป็นเกมนะครับ ใครเราก็ซื้อมานะครับมันไม่ได้อันเนี่ยมันจะไปขอใคร มา
เฮ้ยมันหลวมมาเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
ฮะเอาดู
สามห้าเจ็ด
เฮ้ย
สาม
เฮ้ยแม่งหูวะ
บ่เห็น
เออปิงชี่
เออไม่เห็นไม่เห็น
บ่เห็น
ปิงชี่ดีกว่า
ไม่ต้องเอานาไป
เออไม่ต้อง
ปิดเลย
เออ
โอ้กูเสือนี่ก็มันเอาไปปิดตานอน
ดีกันได้นี่
นิ้วยังเนี่ย
นิ้วกลาง
เอาหูเฮ้ย
ฮะ
เอาไหมนิ้วยังเนี่ย
นิ้วโป้
เอาคือหู
นี่ห้าจีสังเกต
เนี่ย
มองไปมองไป
เอาคือมองมากู
นี่อยู่นี่เราหมุนสิบรอบ
ฮะ
หมุนสิบรอบ
หนึ่ง สองก๋วยเตี๋ยวจะออกวะ สาม สี่ ห้า สิบ หยุดหยุด นี่ไหนวะ ยางดูยางดู ยางดู บินบิน ถึงเหรอ ถึงไม่ได้แน่นี่
ไม่โดนครับรอด อีเกือบถึงได้ที่แหลกกันจะโจ
เอาเด้อ หยุดหยุด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
กูได้เกิดละ กูจะเกิดวันนี้ วันนี้
ถึงเหรอ ถึงเหรอ
บนโทษ ไล่ไล่ครับ บนโทษเอากระบะพายเรือ ไปครับ
เออได้ได้ทุกตัวย้อนใครใส่
เอ้ยไปมันก็ได้
ไอ้พายเรือหนี
สิบรอบ
สอง สิบ หยุด หัวตากล้องวันนี้ เฮ้ยเอ้ยไปใหม่ก็ติ่งนะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
บินนะ ฮัลโหล เอาสิหมุนให้อีกหารอบได้หายัง หยุดหยุดหยุด เฮ้ยมันเหมือนมีคนออกนอกกรอบด้วยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง ยัง ยังวะอ่ะยศสั่น ใส่วะ
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงจะโจ้แล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวจะโจ้ตลอดเลย ไอ้เหี้ยด่ายุตีนะ ของกูไหน
ที่แกที่แกเขาจริงไง
ตีไปของอักไปดิ
ก้มเอาก็เห็นแล้วอ๊อกไป
โอเคนะครับผมสามรอบนะครับไม่โดนสักรอบอ่า ต่อไปจะเปลี่ยนคนนะครับหาคนใหม่แล้วก็ใครที่ยังไม่ใครที่ปาโดนก็มีหนึ่งคะแนนก็รอดไปใครที่ไม่โดนปาไม่โดนเลยก็โดนลงโทษนะครับโอเค
เฮ้ยไก่กินเนี่ยตีนไผ่
อ่ะโอลีลาตาแปะ
อ้าวอ้าว
เตรียมตัวเตรียมตัว
สถานการณ์ดีละเยี่ยม
จนเผาจนเผาเนี่ยแบบจนเผา
มึงเอาอีกแล้วเหรอหาแต่เรื่องแท้ๆเลยนะเล่นจริงๆ
แล้วแบบจนเผาแล้ว
เอาแล้วนั่นเรียนแล้วจะได้ที่ด้าน
อะ อ๋อจะมีแบ็คจะมีแบ็คมา มา เผาแล้วหมุนเด้อเผาแล้วหมุนเด้อ
เกินไป เหมือนแบบคนสิบคนอยู่บางเดียวอ่ะ
เอาดิหมุนหมุนพี่ตาหมุน
หมุนหมุนอีกเดียวสิบเดียว
สิบห้าสามนะ เอาหมุน
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าครับว่าครับ
เจ๊ไปที่ไอ้แบงค์นี่
เอาครับ
เอาละ
อ่าหมุน
ไปยัง
เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยอะเยอะเยอะ โอ้วินว่ะ นี่แค่นี้ก็วินว่ะ โอ้ยวินวิน เฮ้ยส่งเสียงหน่อยสิ เอายางดูยางดูเฮ้ย เฮ้ยยังใกล้หัวกันใกล้ไม่ได้ เฮ้ยใกล้ไม่ได้เนี่ย เหยียบไก่ไก่ เฮ้ยไม่ได้หัว เฮ้ยไม่ได้หัว โอ้เสียงตากล้องนะ เอาเอาให้เดินให้เดินให้เดิน
เยอะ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  อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้สามคนเลย
ไม่ได้แดกผมหรอก
โดนโดนโดน
จริงวะ ไปดิอ่ะ ไปดิอ่ะ มันมันกระสุน ลงอยู่พอดีเลยอ่ะ
ไปเนี่ยมันเล็กมาก
พอดีเลย ไก่ขี้แตก
โอ้ลีลาตาแปะ
อ่า
อ้าว
ถึงเวลาแก้แค้นกู
ไอ้พร้อมแล้ว
ไอ้พร้อมแล้ว เฮ้ย ได้ปะ เฮ้ยอย่ามาใกล้บ่เห็น เอาไป
เอาไว้
บ่ยังเนี่ยบ่หาดึกได้เลยบ่ฟังเสียงเราดึกเลยนะ
หนึ่ง
คนดึกอ่ะ
สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ จะอี สัตว์ หยุดนะ เฮ้ย เนี่ยมันมานี่ เอาย่างไงเนี่ยย่างไงฟังเนี่ยยังไงเนี่ย อ๋อ วะ ไม่โดน
ไม่ได้แดกผมหรอก
แบบ
ของเก้าละ
เงา
ไม่ได้แดก
เดี๋ยว
หนาวได้เดียว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขอขอไอ้เมฆกันอีกนิดเดียว
สเก็ต
เออนี่มันติดสเก็ต เริ่มเขาว่างพาเลย
นะเราต้องไปสุดท้าย ตัดสิน
โอ้หัวอยู่
อันนี้รอบสุดท้ายป่ะ
มา โอ้แปะ
อ้าว อ้าวแก้มือรอบแก้มือ
เราจะมาฆ่าพวกมัน
เจียดหนา เดียวเจียดหนา
แบบไม่มีปานีนะครับ
ช่วยนั่นแหละ
Headshot headshot
ว่ามันจะถือได้ทีแรก
เน็ตอย่างเงี้ย สลิปดักก่อน โอ้ my god กูนั่งโดนไข่นี่ เออนี่ไง
เตรียมด่า
เตรียมดากเลยเนี่ย
เหลืองหุย เหลืองหุยแปลว่าอะไรครับพี่
เลี้ยงอุยอุย เลี้ยงอุยแปลว่า
เราจะจัดการพวกมัน
ใช่เราเราจะจัดการพวกมัน เราจะหาเพื่อนไปให้ ลงเรือลำเดียวกัน
มา
ตา
ตาเลย
หนึ่ง สิบ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้า
ไม่มาถึงซะ เฮ้ย เฮ้ยแม่นเกินถึงไกลอ่ะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
ไม่ได้ไหม
บอกถึงไกล
ไม่ถึงไกลว่ะ
หลังไกล
โอเคนะครับคนที่จะโดนลงโทษนะครับ มีผมกับเมฆนะครับ ก็คือบทลงโทษของเราคือจะให้นั่งเรือเรือหรือว่ากระบะปูนนะครับล่องออกไปข้างนอก เพื่อหลบคนที่ชนะ โยนไข่ใส่นะครับ
เมื่อย เมื่อยกันหายใจ เมื่อย
ไป ครับต่อไปจะเป็นการลงโทษของพวกเรานะครับคนแพ้ก็ต้องแบกเรือลงไป การลงโทษของเราก็คือ ให้พายเรือ อ่า พายเรือหนีนะครับคนชนะน้องเมฆกับเจโจ้นะครับพี่โจ้ก็จะเป็นคนปาไข่ใส่นะครับนับนับหนึ่งถึง อ่าสามสิบก็ได้ห้าสิบก็ได้นะครับกาบาได้ระยะก็ซัดเลย
เราจะให้พี่โจกับน้องเมฆนับหนึ่งถึงเช้านะครับผม
เออนับหนึ่งถึงเช้านะครับ
ครับผม
เอ้ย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 
น้องไฟป่า
ไม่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 โทรให้กูไปนอนก่อนใช่ไหม
เอาดู ตืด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 
ตึ๊ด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 
เขาคิดว่าเขาแบบ
เอาก่อนซิดเบ็ด
เออเขาจะคิดดูว่าเขาคิดดีเขาคิดว่าเขาบอกท่านนี่เด้เขาบอกเขาว่าไปท่านนี่เด้เขาต้องไปไกลเลยไปไกลเพราะ
เออ วางจ้ะ
นี่ได้ตรงๆก็ได้พอไปตรงๆ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่างว่างคุณได้ว่างนี่ ฮะ
เอาเอาเอาอันนี้เอาไพ่เอาไพ่เกียงก็ได้ให้รอฟังไปเพราะ
เออ
ไอ้เหี้ยคือหัวหมอเพื่อนวะ คิดเบ็ดด้วย
แล้วคนดึกเบ็ดเนี่ย
เขาตรงไปนี่ก็ได้นี่
ข้างบนปะ แม่นบ่ล่ะ
มีคนบ่ล่ะ
แม่นย่านนั้นจุ่มนั้น
เออย่างไปจุ่มน้ำย่างก็ได้
จุ่มนั้น
เลยย่างนั่นไปก็ได้
เขาดึกเบ็ดเข้ามาเล่นน้ำ
ฮะ เออข้างล่างก็ได้
โอ้แต่มันใส่เบ็ดเหรอ น้ำมาเลิกด้วยขนาด น้ำมาเลิก
เดี๋ยวเขาลงไปทางหู
เดี๋ยวเราไปฮู้ฮู้ฮู้
โอ้เดี๋ยวปลา
แก่ยังบ่พอ
มันบอกว่าเดี๋ยวปลา
กูต้องมาแบกเรือลงไปลงโทษเจ้าของอีก นี่ก็บทบทของคนตีถือ
โอ้ยปลาด่างมันจะบว่างเขาหาปลา
เออเข้าไปคุณ
พูดเข้าไปพูดฟัง
ข้ามข้ามสารกลาง
ไปเกาะ
ทางสารกลาง ดูบรรยากาศรอบๆ
ใครที่ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe ด้วย
กดไลค์ฝากใครด้วย
กดไลค์แล้วก็กดปักตะไคร้ปักขาให้เราด้วย
อย่าลืมทุบกระดิ่ง
อืม กดหน้าจอด้วยกดกดติดตามด้วย
ไม่ต้องไล่ก็ไปเอง
แล้วพอดีแล้วถึงต้องคนผู้เดียว
เออ
เอาคนละลูก
เออพอละลูกพอดีเออ
ครับผมมาถึงเวลาบทลงโทษผู้แพ้นู่นนะครับพายเรือหนี พร้อมครับมีสามคนคนละลูกครับ
เจอกูแน่โปรตี เจอกู
เอาไปเริ่มกัน
ไปไกลแท้
ไปไกลแท้
เอาเมฆเอาเมฆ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 
ไม่ได้แดกหรอก
ลมจะเบิดเลย
กลับแน่มาดิ
กลับมาเมีย
บ่ได้ขับรถแต่เรามอไซค์มาหรือขี่ลงไหวลงไปเอา
ไป เมื่อปะ
ไป
ไปไปไปกลับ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 ไปไปนะ
ไปพอกันนะพูดนะ
ฟังนะคุณนะ